นิคหะที่หนึ่ง ปฏิกัมมจตุกะ สอง ปรวาทีถามว่า ท่านไม่หยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะหรือ สกวาทีตอบว่า ถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า สภาวะใดเป็นสัจฉิกัตถะ เป็นปรมัตถะ ท่านไม่หยั่งรู้บุคคลนั้นโดยสัจฉิกัตถะปรมัตถะตามสภาวะนั้นหรือ สกวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ปรวาทีถามว่า ท่านจงรับรู้ปฏิกรรม หากว่าท่านไม่หยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า สภาวะใดเป็นสัจฉิกัตถะ เป็นปรมัตถะ ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลนั้นโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะตามสภาวะนั้น ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า สภาวะใดเป็นสัจฉิกัตถะ เป็นปรมัตถะ ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลนั้นโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะตามสภาวะนั้น ดังนี้ผิด แต่ถ้าไม่พึงกล่าวว่า สภาวะใดเป็นสัจฉิกัตถะ เป็นปรมัตถะ ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลนั้นโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะตามสภาวะนั้น ก็ต้องไม่กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ ที่ท่านกล่าวในปัญหานั้นว่า พึงกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะ แต่ไม่พึงกล่าวว่า สภาวะใดเป็นสัจฉิกัตถะ เป็นปรมัตถะ ข้าพเจ้าไม่หยั่งรู้บุคคลนั้นโดยสัจฉิกัตถปรมัตถะตามสภาวะนั้น ดังนี้ผิด ปฏิกัมมะจตุกะ จบ